ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปเบิ่ง ถ่ายมันขึ้นมาโชว์ ตีน
แย่งปนกันเลย อยากกินยากว่ะ เต็มหม้อยากเลยนะ ครับ
โอ้ ต้มเส้น
บัดนี้ตั้งกล้องกินนะบัดนี้
ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
โอ้ย มัน
พอเส้นอีกกันนะ พอเส้นพอถ้วยกันนะ
โอ้ย เขากินอะไรเขา เกาเหลา
กินแบบแต่เกาเหลาเลย แซ่บคือกัน
เรามักเส้นว่ะ จะลองชิมเบิ่ง ตั้งโต๊ะกินเลยบัดนี้
เขามักปรุงเนาะ เขาต้องปรุงก่อนเด้
เออ ปรุงแล้วเนาะ ต้องปรุงเลย
เสียกันมา โอ้ เตายับออกอยู่นี่ เอาเตายับออกก็ได้ ยางลงไปทางนั้น บ่ไหวเลยนี่ อย่าลืมลาบแล้ว แน่
โอ้
ข้าวผัด ตำถั่ว ข้าวลูกชิ้นพร้อม
กินเดี๋ยวนี้ก่อน
ให้ปรุงกันนะ
ตักเป็นเกาเหลา เดี๋ยวไปหมักในเอาเลย
น้ำกัน เส้นมัน ใส่อันพริกไทยบ่มีบ่ มาเลย
มักกินดี โอ้ เป็นยังไง เออ
เอาออก
เอาออกวะ
เรียบร้อยครับ เปิดไหมนะ
จอมห่อน
โอ้
โอ้ เดี๋ยว
เต่าโอ้เบิดรุ่นนี้ หวยเฮ็ดเกาเหลาเลยตัวนี้
เกาเหลาครับ เกาเหลา
เอ้ย
มักเกาเหลาครับ ตั้งเกาเหลา
ต้มวุ้นเส้นครับ เดี๋ยวปรุงครับ ประเทศนี้
ตั้งเกาเหลาครับ
ใส่เทียมเจียว ต้นหอม ต้นหอมนำครับ ตั้งกล้อง น้ำตาล ผมคือก๋วยเตี๋ยวเลยแซ่บ
ไปมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด
มักแสบท้องใส่แสบท้อง พริกป่น มักเผ็ดๆอยู่แล้ว น้ำปลาลงไปเล็กน้อย
นี่ครับ
ธรรมดาก็แซ่บนะครับก็มักปรุงก็คือ แต่ง
หน้าตา ของต้มวุ้นเส้นครับแต่ว่าผมเทศเกาเหลา
ที่เด็ดต้องบีบมะนาวลงไป
ใส่กระเทียม กระเทียมเจียวครับ โอ้ยใครกินได้เลยนี่ใส่รส
น้ำเหี่ยวใส่บนว่ะ
โอ้ยมันดูดเอาเบิดหรอ
ดูดเนาะ
เส้น
อาบคงไหมอยากเลย
แม่น ปรุงน้ำตาล
สุดยอดเลย
ใส่นิดนึง นิดนึง
ชิมก่อน น้ำ
ตามด้วยพริกขั่วครับ พริกป่น
ผสมวะ มักเปรี้ยว
ปลา
ไปชแนลเลย
ซีมครับบัดนี้
ผมขัดกินอะไรซ้ำดิ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
ขาไก่ยังกินยาก เดี๋ยว
โอ้แต่ผมมีทิป
เอาวะ
ครับ ไอ้ก็หมุนน้ำเยอะต่ออยู่
เนี่ยเข้มหายเพียอะไรอยู่ เข้มอยู่ตอนผสมวะ น้ำเน่ากูดิ
เอาหมูเน่าตัวมึงปากเลย
เอาเยก
โอ้โห พอครับเพราะว่าซักเกายอดอยู่ พอของในเรือคือซีหมอง
เติมเลยครับ
ตายไป
เบิดแล้วเติมใหม่ ไม่ปัญหา เอาไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวซีมติดไก่บ้างครับวันนี้
ขึ้นมา แล้วที่นี่
โอ้ ต้องเป็นหวัด เฮ้ย
จับเกียร์คือกากคือกากกูได้อยู่นี่ โอ้ครับพอที่นี่แซ่บแล้ว
ผมเนาะ
เดี๋ยวขออีกมาตั้งกล้องก่อนมาที่นี่ โอ้ยเห็ดเบื้องด่วนไว้กดไทย กดอยู่ตอนมันเทียนแห้งไหม โอ้ยการปรุงกูเลยบ่ได้เลย
ครับ
นี่เลยปัญหาของการ
มันเปื่อยครับ เปื่อยพอดีเลย
นี่ครับปรุงเสร็จแล้วเมื่อกี้ครับเริ่มกดไทย ก็มีกระเทียมเจียวครับใส่กระเทียมเจียว ที่ต้นหอม แล้วก็บีบบักนาวครับ นาวน้ำปลา มี กับน้ำตาล แล้วก็พริกผงพริกขั่ว นะครับหน้าตาผมเสร็จเรียบร้อย ทำการชิม อย่าหลายครับได้หมอตักครับนี้ก่อนงามๆแค่นี้ก่อน ใส่ลูกก่อน ใส่ลูกสวยๆก่อน ห่วยที่อิ่มเลย กินเอากินเอาอย่างนี้
โอ้ย เป็ดจนขี้มูกแตก
ใส่เอาใส่เอาเว้ย
เนี่ย ถ้าจาง
แมนนี่อันเดียว
แซ่บครับแซ่บ
เราหมักแบบเปรี้ยวๆจัดๆเราเลยต้องเติมน้ำปลาหลายๆ ชิมครับบัดนี้
รสชาติพอดีกลมกล่อมครับ
บัดนี้
โอ้
ต้มเส้นครับ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับเขาเบิ่นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ชาวอีสานเฮ็ดแบบต้มง่ายๆต้มใส่ซีอิ๊วแล้วก็เส้นลงแล้วก็พวกเนื้อไก่ลง ต้มเส้นแล้ว
สุดยอด เฮ้ยแซ่บครับ ครับว่า
ตั้งกล้องเลยหาหมอตั้งกล้องอีกคำก่อน
เดี๋ยวไปต้องกิน แม่น้องแก
ไอ้ฮันนั่นรับ
ว้า ยังเบิ่งนั่งอยู่
รับแล้ว
เดี๋ยวไปดิ
พอดีครับ มันผิด เป็นก่อนเป็นสางๆออกมา กินให้เบิ่งเล็กสองสามคำครับ ความแสบอยู่แล้ว กินไก่
โอ้ยแซ่บครับ
นี่เสียงน้ำพัดกันควักควักควัก ได้ครับแซ่บมาก
ละ
เดี๋ยวเขาไปกินอีกเที่ยนึงไม่เหมาะ นะ ครับเจอกันใหม่ที่หน้า
เรียบร้อย
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวนาย ออน ทัวร์สิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ครับ คลิปต่อไป